สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel luminaryrealm นะคะ ทักทายทุกคนนะคะที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่หายหน้าหายตาไปหลายเดือนเลยทีเดียว เหมือนเดิมนะคะในช่องนี้นะคะนาตั้งใจให้เป็นพื้นที่สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับงานพลังงานดีๆนะคะ และในบางครั้งนะคะอาจจะมีข้อความสำคัญที่อาจจะช่วยให้คุณได้เข้าใจและเรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันทั้งด้านการใช้ชีวิตและด้านจิตวิญญาณนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นข้อความสำหรับชาวราศีหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลนะคะ ตามเกณฑ์การแบ่งของโหราศาสตร์ไทย โดยคุณสามารถเลือกฟังคลิปของราศีที่มีพลังงานตรงกับตัวคุณมากที่สุดนะคะ แล้วนะก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยแล้วถ้าใครต้องการจะเช็คลัคนาของตัวเองนะคะ การอ่านคำทำนายในวันนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ หรือพลังงานรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด จึงอาจจะมี คำทำนายที่ ตรง บ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะในบางเรื่อง ดังนั้นหากต้องการฟังคำทำนายที่ตรงกับตัวคุณมากที่สุดก่อนที่จะนำไปตัดสินใจในความสัมพันธ์นะคะ ขออนุญาตแนะนำให้ทักเข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะมีรายละเอียดทิ้งไว้ใน description box ด้านล่างให้นะคะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้ พร้อม guidance message ต่างๆที่คุณควรได้รับเพื่อ พัฒนาตนเองนะคะ แล้วก็ ปฏิบัติในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าพร้อมแล้วสามารถรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มกันที่สถานการณ์ของคนโสดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะคุณ รู้สึกเบื่อหน่ายกับการมีความรักความสัมพันธ์มากเลยค่ะ พลังงานค่อนข้างสอดคล้องกับหัวข้อด้านจิตวิญญาณมากนะคะ ที่ว่าคุณกำลังโฟกัสอยู่กับตัวเอง ไม่แปลกเลยค่ะ ที่ คนโสดจะรู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อน คุณเป็นคนที่รักใครแล้วก็ดูแลให้ความรักกับคนนั้น หมดหัวใจเลย โดยที่บางครั้งนะคะ คุณลืมเหลือความรักนั้นให้กับตัวเองด้วย จนกลายเป็นว่าพอเราให้ความรักไปกับคนที่อาจจะไม่ใช่คนของคุณจริงๆ หรือเป็นคนที่เข้ากันไม่ได้ หรือไม่มีความมั่นคงให้กับคุณเลย นะคะ คุณ ก็เลยเจ็บปวด หรือบางครั้ง บางคนนะคะ ก็อาจจะพยายามรักษาความรักนั้นอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ กลับต้องเจอเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องตัดจบนะคะ และเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งก่อนด้วยตัวเอง ตอนนี้คุณจึงรู้สึกว่าการกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะ และมีอิสระที่จะไปไหนทำอะไรก็ได้ เดินทางไปที่ที่คุณอยากไป และมีความสุขกับตัวเองมันดีกว่ามากเลย ดีกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ ดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณ จะหันกลับมาโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเอง ความสุขของตัวเอง แต่ว่าในขณะที่คุณกำลังโฟกัสกับตัวเองอยู่ตอนนั้นนะคะ จริงๆแล้วมีใครบางคนแอบเฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆเหมือนกัน คนที่อาจจะ วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ แต่ไม่เคยแสดงออก หรือบอกกับคุณให้รู้ว่าคุณรู้สึกเขารู้สึกอะไร เพราะติดอยู่กับ เพราะเขาอะค่ะ ติดอยู่กับอีโก้ของตัวเอง ลึกๆแล้วเขาได้แต่เก็บทุกอย่างไว้ไม่ยอมส่งข้อความหรือแม้แต่จะบอกคุณนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าสุดท้ายแล้วในขณะที่คุณไม่สนใจเรื่องความรักแล้ว คุณอาจจะได้รับข้อความบางอย่าง จากคนที่แอบสนใจคุณอยู่นะคะ และอาจจะได้ เห็นการเริ่มต้นบางอย่างในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่หลายๆท่านนะคะ อาจจะไม่มั่นใจเลยว่าคนแบบคุณเนี่ยนะจะมีคนมาแอบสนใจด้วยหรอ จริงๆมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมาฝากกันสำหรับคนโสดเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณว่า สิ่งที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์และเป็นที่สะดุดตาของคนที่พบเจอคุณก็คือ พรสวรรค์และความเป็นตัวของคุณเองค่ะ ขอแค่เพียงคุณเชื่อว่าความรักที่ดีมีอยู่จริงนะคะ เปิดใจและเรียนรู้ที่จะเติมเต็ม ตัวเองแล้ว ลดความคาดหวัง ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเรียนรู้ที่รักตัวเอง ได้อย่างเต็มที่แล้ว สิ่งนี้ล่ะค่ะ จะส่งผลให้คุณได้เจอกับคนที่เหมาะกับคุณ คนที่จะมอบความรักความหวังดี อยู่ด้วยกันด้วยความเมตตา ยอมรับและรักคุณในความที่เป็นตัวคุณค่ะ ซึ่ง key message นะคะสำหรับคนโสดในวันนี้ก็คือ อย่าปล่อยให้พลังงานด้านลบหรือความคิดลบ จากสิ่งที่คุณเคยเจอมาในอดีตนะคะ เหนี่ยวรั้งจากการที่คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง จงเรียนรู้ที่จะเปิดรับความรัก และพลังงานด้านบวกที่มีอยู่รอบตัวคุณนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้รับความรักจากผู้อื่นในแบบที่เขาเลือกที่จะมอบให้กับคุณ สำหรับคนโสดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนโหมดมาเป็นคำทำนายสถานการณ์ความรักของคนที่มีคู่มีคนคุยบ้างนะคะ ในตอนนี้นะคะ ชาวราศีตุล รู้สึกค่อนข้างเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่มากเลย คุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นอิสระจากความรู้สึกนี้มากๆเลย เพราะว่าเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นคุณหรือเขานะคะ ที่ยึดถือความคิดของตัวเองเป็นหลัก และไม่ได้รับฟังสิ่งที่อีกฝ่ายอยากจะสื่อสารจนกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกันมาตลอดนะคะ หรือต่างฝ่ายต่างยึดติดกับความผิดในอดีตของกันและกันจนปิดกั้นความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันไป แต่อยากจะบอกกับชาวราศีตุลที่มีคู่แบบนี้ค่ะว่าทุกปัญหานะคะมีทางแก้เสมอ แต่มันไม่ใช่ในเวลาที่เราใช้อารมณ์คุยกันค่ะ จึงขออนุญาตแบบแนะนำแบบนี้นะคะว่าขอให้ชาวราศีตุลลองหยุดแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองสักครู่นะคะ เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังโกรธโกรธ เพื่อให้ตัวเองนะคะมีสติก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ให้นึกถึงความรู้สึกของคู่ของคุณให้มากๆนะคะ พอลึกๆแล้วคุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับคุณ ขอให้คุณเรียนรู้นะคะ ที่จะรักด้วยความเมตตา และอนุญาตให้คู่ของคุณรักคุณในแบบที่เขาเลือกที่จะรักหรือแสดงออกว่ารักคุณด้วยค่ะ และ Key Message สำหรับคนที่มีคู่ในวันนี้นะคะ คือในบางครั้งอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาทำให้คุณเป็นกังวลนะคะ และไม่มีความสุข ดังนั้นเราจึงอยากขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณ เปิดใจนะคะ และเชื่อว่ามีสิ่งที่ดีรออยู่ข้างหน้าเสมอ น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับชาวราศีตุลในส่วนของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามในวันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นพลังงานดีๆ และมีคำแนะนำดีๆให้กับชาวราศีตุลนะคะ หากชื่นชอบคลิปของ luminaryrealm สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะคะ และถ้าหากใครต้องการดูดวงส่วนตัวหรือต้องการคำแนะนำแบบส่วนตัวนะคะ สามารถแอด Line OA ตามคอนแทคที่จะทิ้งไว้ให้ใน description box ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ